พี่น้องที่รัก วันนี้พระศาสนาจักรของเรา ทำการสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล เพื่อ เตือนใจเราแต่ละคนว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางชีวิต และก็องค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวของเรา และก็ยิ่งกว่านั้น เหมือนที่ผู้เขียนหนังสือวิวรณ์บอกเราในบทอ่านที่สองวันนี้ว่า พระองค์ทรงเป็นอัลฟาและก็โอเมกา นั่นคือพระองค์ทรงเป็น ต้นกำเนิด และก็จุดอวสานของเราและก็ของทุกชีวิตบนโลกนี้ ในพระวรสารวันนี้นักบุญยอห์นเล่าถึงการเผชิญหน้าที่ค่อนข้างแปลก ระหว่าง ปีลาต และก็พระเยซูเจ้า เป็นการพบกันระหว่างบุคคล ซึ่งคิดว่าตนเองมีอำนาจล้นฟ้า และก็นักเทศพเนจรคนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่า ไม่มีอะไรเลย ปีลาตถามพระเยซูเจ้าว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ ผู้ว่าราชการชาวโรมัน คนนี้ คงรู้สึกโกรธมาก เมื่อนักเทศพเนจรถามกลับไปว่า ท่านถามดังนี้ ด้วยตนเอง หรือผู้อื่นบอกท่าน ถึงเรื่องของเรา นั่นคือท่านถามเพราะว่าท่านอยากจะรู้ด้วยใจจริง หรือว่าเป็นเพียงเสียงสะท้อนของข่าวลือ และก็ข้อกล่าวหาที่ท่านได้ยินจากผู้อื่น แน่นอนปิลาตคงรู้สึกอึดอัดใจ ที่พระเยซูเจ้า ชายที่ น่าดูถูกในสายตาของท่าน ถามท่าน ราวกับว่าเป็นคนที่อยู่ในสถานภาพเท่าเทียมกัน ความสมดุลของอำนาจกำลังเปลี่ยนไป แล้วก็ปิลาตก็ไม่ชอบให้มันเป็นไปอย่างนั้นด้วย ดูเหมือนว่า ปิลาตเนี่ย จะลืมไปว่า อำนาจที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่ความเข้มแข็งภายใน ของแต่ละบุคคลต่างหาก อย่างไรก็ตามพระเยซูเจ้าไม่ได้ทรงแสดงอำนาจให้ใครเห็น เหมือนที่ปิลาตเนี่ยกำลังพยายามทำอำนาจของพระองค์ ไม่ได้มีไว้เพื่อข่ม หรือ ควบคุมคนอื่น แต่มีไว้เพื่อรับใช้ แล้วก็ทำให้คนอื่นเข้มแข็ง แล้วก็เปี่ยมด้วยพลัง มีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นที่รู้สึกว่า ตนเองต้องการข่ม ต้องการควบคุมคนอื่นไว้ใต้อำนาจของตนเอง ก็คิดว่านี่เป็นความจริง เกี่ยวกับอำนาจที่เราทุกคน ควรรับรู้ แม้ว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้ทรงตอบปิลาตตรงๆว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ แต่พระองค์ตรัสอย่างเปิดเผยถึง อาณาจักรของพระองค์ พระองค์ทรงบอกว่า อาณาจักรดังกล่าวนี้ไม่ได้เป็นของโลกนี้ จริงอยู่ มันอาจจะเริ่มต้นบนโลกนี้ แต่ก็ไม่ได้เป็นของโลกนี้ เพราะ ต้นกำเนิดที่แท้จริงของอาณาจักรของพระองค์คือ พระเจ้าพระองค์เอง พูดง่ายๆก็คือ อาณาจักรของพระเยซูเจ้า มีต้นกำเนิดมาจากความรักของพระเจ้า ภาพพจน์การเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้า ค่อนข้างแตกต่างจากภาพพจน์ ของกษัตริย์ ทั่วไปที่คนรู้จัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพพจน์ของ พระเมสสิยาผู้ทรงเป็นกษัตริย์ที่ชาวยิวกำลังรอคอยเป็นเวลานานแสนนาน ทั้งนี้เพราะว่า พระเยซูเจ้าไม่ได้ทรงมีกองทัพ พระองค์ไม่ได้ทรงแสวงหาอิทธิพลทางด้านการเมือง ต่อหน้าปิลาต พระองค์ไม่ทรงดูเหมือนกษัตริย์องค์ใดเลยบนโลกนี้ และก็ในไม่ช้า ด้วยความกลัวและก็เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ปิลาตจะสั่งทหาร ให้นำพระองค์ไปเฆี่ยน พวกเขาจะสวมมงกุฎหนามให้กับพระองค์ แล้วก็กระทำการคารวะเชิงล้อเลียนพระองค์ จากนั้นปิลาตก็จะนำพระองค์ออกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กล่าวกับฝูงชนว่า ดูเถิด เรานำชายผู้นี้ออกมา ให้ท่านรู้ว่า เราไม่พบว่าเขาทำความผิดประการใด คำว่าชายผู้นี้ สะท้อนให้เห็นว่า ในสายตาของปิลาตพระเยซูเจ้าทรงเป็นเพียง มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเอง ในสภาพเช่นนี้พระองค์ทรงถูกปฏิเสธ เพื่อแก่ผู้นำชาวยิว ประชาชนปฏิเสธ กษัตริย์ของตนเอง สำหรับพวกเขา พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นพระเมสสิยา พระผู้ช่วยให้รอดพ้น ที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาว่า จะประทานให้แก่ชาวอิสราเอล ไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร สิ่งที่สำคัญ ที่เราในฐานะที่เป็นคริสตชนเนี่ย ควรเข้าใจก็คือ ไม้กางเขนที่พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึง ไม่ได้เป็นเครื่องหมายของความพ่ายแพ้ หรือความล้มเหลว แต่เป็นบัลลังก์ของกษัตริย์ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งความพ่ายแพ้สำหรับบรรดาผู้นำชาวยิว อันที่จริงเป็นช่วงเวลาแห่งชัยชนะยิ่งใหญ่ ของพระเยซูเจ้า มันเป็นชัยชนะสำหรับชีวิต สำหรับความจริง และก็สำหรับความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่คนหนึ่ง สามารถแสดงออกมาให้เห็น คือ การมอบชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย ความรักนี่แหละ คืออำนาจยิ่งใหญ่ ของพระเยซูเจ้า กษัตริย์ของพวกเรา ที่ไม่มีใคร หรือว่าสิ่งใด สามารถเอาชนะได้ และก็ยิ่งกว่านั้น ชัยชนะของพระเยซูเจ้า ยังเป็นชัยชนะ เหนือความอับอายภายนอก เหนือการดูถูกเหยียดหยาม และก็เหนือความตาย พระเยซูเจ้า ทรงชนะความตาย เพราะพระองค์ทรงยอมรับมัน และก็ผ่านทางความตาย พระองค์ทรงได้รับชีวิตใหม่ เป็นชีวิตที่ คงอยู่ถาวรตลอดไป คำถามก็คือว่า เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ เราแต่ละคนเนี่ย สามารถเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้ หรือว่าเป็นประชากรของพระองค์ได้อย่างไร จำไว้เสมอว่า พระเยซูเจ้า จะไม่ทรงเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงของเรา ถ้าเราไม่ยอมขึ้นอยู่กับพระองค์ ด้วยความเต็มใจ ถ้าเราไม่ยอมฟังเสียงของพระองค์ ไม่รักไม่รับใช้ไม่ติดตาม แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการเป็นประชากร ที่แท้จริงของพระองค์ เราต้องพยายามเดินไปพร้อมกับพระองค์ แล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระวาจาของพระองค์ ที่ได้รับการบันทึกไว้ในพระวรสาร พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องทำให้จิตอารมณ์ของพระวรสารเนี่ย แผ่ซ่านเข้าไปในทุกกิจการ และก็ในทุกช่วงเวลาชีวิตของเรา ความจริงประการหนึ่งที่เราแต่ละคนต้องยอมรับก็คือ เราไม่สามารถติดตามพระเยซูเจ้ากษัตริย์ของเราได้อย่างแท้จริง ถ้าเราไม่รู้จักพระองค์ อย่างดีเสียก่อน แล้วเราจะรู้จักพระองค์ อย่างดีแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยได้อย่างไร คำตอบก็คือ โดยการทำความคุ้นเคย และก็ศึกษาพระคัมภีร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระวรสาร หลายคนคงจำได้ นักบุญเยโรมนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ของพระศาสนาจักรของเราเนี่ยเคยบอกว่าการไม่รู้จักพระคัมภีร์ คือการไม่รู้จักพระเยซูเจ้า เมื่อเรารู้จักพระเยซูเจ้าอย่างดีแล้ว เราจะรักพระองค์มากยิ่งขึ้น และก็พร้อมที่จะ รับใช้พระองค์จนหมดหัวใจ พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้า ทรงเป็นกษัตริย์ ไม่เพียงแค่ของเรา ผู้ซึ่งเป็นคริสตชนเท่านั้น แต่ของมนุษย์ทุกคน บนโลกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นพ่อคิดว่า เป็นหน้าที่ของพวกเราแต่ละคน ซึ่งเป็นสิทธิ์ของพระองค์เนี่ย ที่จะช่วยคนอื่น ให้รู้จักกษัตริย์ผู้ทรงรักทุกคน อย่างไร้เงื่อนไข และก็พร้อมที่จะแบ่งปันชีวิตที่เต็มไปด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์เนี่ย ให้กับเราพระองค์นี้ อย่างไรก็ตาม เพื่อช่วยให้คนอื่นรู้จักพระองค์ เราแต่ละคนเนี่ย ต้องรู้จักพระองค์อย่างดีเสียก่อน เพราะไม่มีใครสามารถให้ สิ่งที่ตนเองไม่มี เพราะฉะนั้น เราต้องมีความรู้ เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับพระวาจาของพระองค์ พร้อมทั้งมีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักของพระองค์ โดยตัวของพวกเราเองเสียก่อน แล้วจึงนำสิ่งเหล่านี้ไปแบ่งปันให้กับคนอื่น เพราะคิดว่าไม่มีวิธีทางอื่น ที่เราจะรัก และก็รับใช้พระเยซูเจ้า กษัตริย์ของเราเนี่ย ได้ดีไปกว่าการแบ่งปันพระองค์ให้กับคนอื่นอีกแล้ว ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน